สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของม็อบคปทครับท่านซึ่งเมื่อวานนี้นั้นโอ้ยได้มีข่าวแพร่สะพัดนะครับท่านผู้ชมในโซเชียลออนไลน์เฮ้ยแต่ผมก็ขอเตือนประชาชนก่อนนะครับท่านผู้ชมว่าอย่าเพิ่งไปเชื่อหลังจากผุดแคมเปญแปลกประหลาดครับท่านแต่นี่ไม่ได้หมายถึงม็อบคปทนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่ากลุ่มต้านกลุ่มไหนนะเนี่ยชวนกันไปนอนถามชวนกันไปนอนที่ไหนจ้าชวนกันไปนอนขวางเครื่องนะครับท่านที่ทักษิณจะทำการบินไปเชียงใหม่วันที่14มีนาอะไรประมาณนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อโอ้ยก็ได้เกิดปรากฏการณ์นะครับท่านผู้ชมแห่ถามเข้ามาเยอะแยะอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวว่าเอ๊ะเรื่องนี้นี่มันเป็นข่าวจริงหรือไม่โดยเบื้องต้นนี้ยังไม่เป็นข่าวจริงนะครับท่านผู้ชมแต่อนาคตข้างหน้านี้ไม่รู้ว่าเดี๋ยวมันจะเอาไอเดียบรรเจิดนี้ไปทำหรือไม่นั้นก็ยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าตอนนี้ครับท่านม็อบดิ้นรนหนักนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้พยายามหาทางลงหรือเปล่าไม่แน่ใจหลายวันก่อนนะครับท่านผู้ชม2สัปดาห์3สัปดาห์ก่อนได้ออกมาคุยโตนะเนี่ยม็อบเราจะอยู่ถึงวันสงกรานต์แล้วก็ทำท่าลดวันลงเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมได้มีการออกมาจากพวกอะไรวะเนี่ยสันติอโศกนะครับท่านผู้ชมผมเข้าไปเห็นแล้วก็อโศกแทนจริงๆเลยถามอโศกแทนเรื่องอะไรคนมันน้อยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีการออกบอกมานะเนี่ยจากสันติอโศกอะไรประมาณนี้ลำพังแค่คปทและสปปสนี้คงยืนระยะได้ไม่ถึง1อาทิตย์เพราะฉะนั้นต้องมีกองทัพธรรมมาเติมแล้วก็คุยโตนะครับท่านผู้ชมเป็นม็อบอยู่ยาวแล้วก็อยู่เย็นไม่รู้ว่าตอนกลางวันมันอยู่หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่เรื่องคนน้อยนี้มันน้อยเหลือเกินนะครับท่านรถยังไม่กล้าผ่านไปติดหน้าม็อบมาเลยก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้ามันมาอีกแล้วครับท่านโดยตอนนี้ม็อบกับพีนะเนี่ยคนน้อยเหลือเกินกันเลยทีเดียวหรือเปล่าระวังมึงจะเหยียบกันตายด้วยนะเนี่ยจ่อยื่นอุทธรณ์พักโทษทักษิณชินวัตรแล้วก็มองว่าการบินไปเชียงใหม่เนี่ยเพื่อหวังผลทางการเมืองแล้วก็ทำการโวยลั่นนะเนี่ยเฮ้ยถ้าเกิดบินไปเชียงใหม่เนี่ยมันก็จะต้องมีคนมาต้อนรับเยอะแยะอะไรแบบนี้นะครับท่านแบบนี้หวังผลทางการเมืองหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่ผมยังงงนะเนี่ยมันไปบุกสน.นางเลิ้งเมื่อวานแล้วก็อ้างว่าอะไรวะเนี่ยทรัพย์สินในม็อบของมันโดนทำลายนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยใครมันจะกล้าเข้าไปวะเนี่ยถามทำไมเหรอจ้ากลัวเสนียดติดหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ต้องติดตามครับท่านเดี๋ยวจะเอามาแถลงเรียนไขเพิ่มส่วนอีกคนหนึ่งครับท่านดับคาจอพังคาบ้านกันเลยทีเดียวใครเหรอจ้าจอมกราบเรียนนะครับท่านผู้ชมนายสนธิยาสวัสดีหลังจากเคยไปออกโหนกระแสรอบหนึ่งนั้นแล้วก็ผมเปิดผ่านไปเจอในโซเชียลออนไลน์เขาก็เอามาแซวพี่สนธิยาคุณสวัสดีของผมเต็มเลยนะครับท่านเฮ้ยรอบก่อนไปรายการโหนกระแสหรือไม่นะเนี่ยแล้วก็มีการออกไปทวงค่าน้ำมันหรือเปล่านะครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นอีกจ้าสนธิยาสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนักร้องครับท่านหลังจากฟ้องจนพังกันเลยทีเดียวร้องจนรั่วหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจเจอพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์จัดให้ 2-3 ดอกนะครับท่านผู้ชมเจอศาลสั่งคุก6เดือนแต่ยังดีที่รอลงอาญาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อโอ้ยก็ได้ออกทำการนะครับท่านผู้ชมไปยื่นร้องเรียนอีกแล้วครับท่านดราม่าอีกไหมนายสนธิยานสวัสดีนะครับท่านแต่เมื่อกี้ผมสวัสดีท่านไปแล้วโวลั่นนั้นเนี่ยตัวมันเองไม่ขำครับท่านปมที่มี อะไรวะเนี่ยประชาชนทำคลิปล้อเลียนถนนพระราม 2สร้างช้านะครับท่านยิ่งกว่าพีระมิดอีกอะไรประมาณนี้บุกโผล่ร้องปอทให้เอาผิดและเกิดอะไรขึ้นจ้าโอ้ยก็เกิดปรากฏการณ์นะครับท่านผู้ชมวันนี้ได้ไปออกรายการโหนกระแสแล้วก็โดนทั้งหนุ่มกรรชัยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็โดนทั้งอะไรวะเนี่ยผู้ช่วยรัฐมนตรีคมนาคมนะครับท่าน โดนอะไรเจ้าเนี่ยโดนต้อนแทบมุดตุ่มมุดรูกันเลยทีเดียวเฮ้ยสนธิญามาสวัสดีไปไม่เป็นนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นก็โดนทนายแก้วต้อนด้วยเนี่ยคุณจะไปร้องเอาผิดเขาเรื่องอะไรนะเนี่ยเรื่องพรบคอมเนี่ยมันมาตราไหนวรรคไหนอะไรประมาณนี้นะครับท่านสนธิญาเป็นอย่างไรบ้างเฮ้ยไปไม่เป็นนะครับท่านผู้ชมแล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นต่อก็ได้มีการถามลูกสาวเขานะครับท่านผู้ชมหลังจากที่วันนี้ลูกสาวของนายสวัสดีของผมนั้นได้โผล่มาที่รายการโหนกระแสด้วยแต่อันนี้ขออย่าไปโยงถึงลูกสาวเขานะครับท่านแต่มันเป็นข่าวผมเลยต้องเอามาแถลงโดยมีการเปิดใจครับท่านลูกสาวนายสนธิญานั้นเนี่ยเผยครอบครัวห้ามพ่อมันแล้วเนี่ยไอ้ห้ามพ่อเขาแล้วเนี่ยแต่พ่อเขาเองไม่ฟังเลยนักร้องดังครับท่านซึ่งยังไม่เคยมีซิงเกิลเป็นเพลงของตัวเองนะครับท่านผู้ชมแต่ได้กระเสือกกระสนไปร้องคนอื่นอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโอ้ยบางส่วนก็แห่ถามนะเนี่ยเฮ้ยตอนนี้เนี่ยได้เจอพี่ศรีกันบ้างหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หนุ่มกรรชัยถามนะครับท่านแต่เบื้องต้นสนธิญาบอกว่าเนี่ยตัวเขาเองกับอะไรวะเนี่ยศรีสุวรรณนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยนักร้องคนดังครับท่านเผยนะเนี่ยลูกเมียต่อว่าแล้วด่าแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ตัวเองก็ยังกระตือรือร้นในการที่จะอะไรจ๊ะในการที่จะไปร้องอะไรประมาณนี้นะครับท่านโดยช่วงหนึ่งครับท่านพังคาจอกันเลยทีเดียวหลังจากหนุ่มกรรชัยครับท่านเปิดใจน้องสาวลูกสาวของนายสนธิญานะครับท่านว่ากังวลหรือไม่เวลาไปไหนมาไหนกับพ่อของตัวเขาเองเนี่ยแล้วโดนชาวบ้านมาว่าน้องลูกเขาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมกล่าวว่าไม่ได้กังวลอะไรแล้วก็มีการถามว่าเนี่ยมีใครมาต่อว่าตรงๆหรือไม่บอกเบื้องต้นตรงๆยังไม่มีแต่ลับหลังไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้นายสนธิญาครับท่านต้องกล่าวเสริมแล้วเนี่ยส่วนมากลูกเมียจะเตือนแล้วแต่ตัวมันเองก็ไม่ค่อยจะฟังเอ้ยลูกเมีย ก็จะด่าตัวมันเองเลยนะครับท่านผู้ชมที่ผ่านมาครอบครัวของนายสนธิญาเองเนี่ยจะพยายามห้ามว่าพ่อเอ้ยอย่าไปร้องเรียนเลยพ่อห่วงแต่ส่วนมากตัวเขาเองก็เลือกจะไม่เชื่อนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้และเป็นอย่างไรต่อไปจ้าก็ได้มีการโอ้ยคอมเมนต์จากชาวเน็ตนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นใครนะเนี่ยมาบังอาจต่อว่าคุณสนธิญาแบบนี้ได้อย่างไรหรือเปล่านะครับท่านเรียกว่าต่อว่าหรือไม่ไม่อาจแน่ใจหนุ่มกรรชัยครับท่านเผลอไปอ่านคอมเมนต์ถามสนธิญามึงอย่าเพิ่งตายไอ้เวรไอ้ไม่ใช่ยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมพี่สนธิญาพี่อย่าโกรธผมแล้วเนี่ยผมจะพูดอะไรที่ผมกำลังจะพูดอะไรออกไปเนี่ยสนธิญาบอกว่าไม่โกรธก่อนหนุ่มกรรชัยจะอ่านคอมเมนต์มีคนส่งข้อความมาเฮ้ยว่าทนหน่อยนะลูกเนาะว่าทนหน่อยนะลูกเอ๋ยอีกหน่อยพ่อก็จะโตแล้วนะครับท่านผู้ชม สิ้นคำถามนี้ครับท่านทำให้หัวเราะกันทั้งโต๊ะกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแต่นายสนธิญาสวัสดีนี้ก็ยังคงไม่ได้โกรธอะไรครับท่านบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก็จะตามศรีสุวรรณไปไม่ใช่ ไม่มีนะครับท่านเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยได้มีการออกมาบอกนะเนี่ยลูกสาวเตือนแล้วก็ไม่ฟังแล้วที่บ้านล่ะจ้าที่บ้านต่อว่าไหมไม่ต่อว่านะครับแต่ด่าเลยอะไรประมาณนี้โอ้ยก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้รู้สึกว่าคดีคาราคาซังของเสรีพิสุทธิ์นั้นก็ยังมีอยู่หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมหลังจากเจอคุกไป2ดอก3ดอกแล้วก็ไม่อาจแน่ใจฉะนั้นสนธิญาสวัสดีฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มไม่ใช่ยิ้มได้เลยมาซื้อเม็ดมะม่วงหิมพานต์ได้นะเนี่ยรวมถึงม็อบคปทด้วยตอนนี้เอาไปกินเติมแรงไว้เฮ้ยจะได้มีแรงมาขยันเต้นตอนเช้าๆลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนนะครับท่านผู้ชมปลาเกล็ดขาวอบกรอบโดยขนาดแบ่งบรรจุ500กรัม240 บาท250กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีทุเรียนทอดครับท่าน100กรัม140 บาทมีขายทุกอย่างยกเว้นของที่ยังไม่ขายนะครับท่านผู้ชมวิบวับ Nut View โนสลิมคือเสื้อครับท่านตัวละ400 บาทพร้อมส่งก็ต้องกรอบขาบไม่ใช่ขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมกรอบขาบนี่ผมไม่สลับกันทุกทีเลยก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมาอย่างงามๆไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวรวมถึงสวัสดีท่านทั้งหลายรอบห้องแชทกันด้วยครับท่านเนี่ยเปิดใจลูกสาวสนธิญาเผยครอบครัวห้ามพ่อเขาเองแล้วเนี่ยก็ไม่ฟังนักร้องดังเผยลูกเมียก็ว่านะครับท่านผู้ชมว่าแล้วได้อะไรไหมจ๊ะไม่ได้อะไรเลยนะครับท่านตัวเองก็ยังคงออกไปร้องเรียนอยู่ล่ำไปแล้วก็ได้มีการมีคนไปทำคลิปนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่ปี54เย้ดีใจเหลือเกินถนนพระราม2เนี่ยสร้างไม่เสร็จสักทีไม่เหมือนพีระมิดเว้ยเฮ้ยพีระมิดใช้เวลาสร้าง20 ปีนะครับท่านผู้ชมแต่อยู่ได้มาหลายพันปีต่างจากถนนพระราม2นะเนี่ยพ่อเขาก็ตายไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดพ่อกับแม่เขาเกิดมาใหม่เนี่ยคงก็ก็คงจะจำได้นะครับท่านผู้ชมว่าพบรักกันที่ไหนถามทำไมเหรอจ๊ะ เพราะว่ามันไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับท่านผู้ชมถนนพระราม2นี้แต่มันช่างแปลกเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมนายสนธิญาบอกเนี่ยผมขับรถผ่านพระราม2ทุกวันรถไม่ติดเลยดีมากอะไรประมาณนี้ชาวเน็ตก็เหลือเกินบอกรถไม่ติดทำไมมึงไม่ซ่อมหายเวรไอ้ไม่ใช่โว้ยมันคนละประเด็นเฮ้ยบอกว่านายสนธิญาเนี่ยมึงใช้ถนนเส้นเดียวกันกับกูหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เพราะนายสนธิญาบอกว่ารถไม่ติดนะครับท่านผู้ชมลื่นไหลอย่างก่ายกองกันเลยทีเดียวครับท่านกูก็งงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรโอ้ก็เอาเป็นว่าทัวร์ลงยับพังคาจอนะครับท่านคนดูสดอยู่ประมาณ120,000นี้ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรจ้าเอ้ยตอนนี้ก็ได้โร่นะครับท่านผู้ชมโร่ไปไหนโร่ผูหัวกระบาลไปถอนเรื่องแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีหลังจากตอนนี้ชาวเน็ตแห่ขุดครับท่านศาลอาญาสั่งจำคุกศิระเจนจาคะ8 เดือนไม่รอลงอาญาคดีหมิ่นพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก่อสร้างท่าเทียบเรือลุกแม่น้ำส่วนนายสนธิญาสวัสดีอะไรวะเนี่ยโทษ8 เดือนแต่รอลงอาญาปรับคนละ 80,000 นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านแต่ที่รู้นะเนี่ยตอนนี้ ได้ไปถอนฟ้องแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ไปถอนเรื่องร้องเรียนครับท่านหลังจากที่ไปยื่นเรื่องนะเนี่ยให้เอาผิดพรบคอมได้ไหมมาทำข่าวมาทำคลิปล้อเลียนแบบนี้ได้อย่างไรมันไม่เป็นความจริงไม่เป็นความจริงเรื่องอะไรจะเนี่ยเรื่องที่ถนนพระราม2นี้อะไรวะเนี่ยสร้างช้านะครับท่านผู้ชมโอ้ยก่อกำเนิดเกิดการสร้างนี้ตั้งแต่สมัยยุคถนอมนะครับท่านเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าเกิดจำไม่ผิดหรือว่าสมัยสฤษดิ์ก็ไม่อาจแน่ใจ โอ้แล้วจะทำอย่างไรดีจ้าไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม Let it be ช่างกับมันไปก่อนครับท่าน ส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมประชาธิปัตย์ครับท่านหลังจากตอนนี้นะเนี่ยกระแสมรสุมลุมเล้านะครับท่านทั้งพี่ชายของนายหัวชวนของผมนั้นก็โดนปปชครับท่านจ่อจะฟันอาญาอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยปมอะไรวะซื้อที่ดินมาทำท่าเทียบเรือที่ดินประเมินมูลค่ามา4ล้านบาท5ล้านบาทแต่เซ็นอนุมัติไปที่10ล้านบาทหรือเปล่านะครับท่านแล้วก็เบื้องต้นนี้ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่และเกิดอะไรขึ้นจ้าก็ได้เกิดปรากฏการณ์นะเนี่ยยกเทพเทือกโมเดลในการสร้างโรงพักอะไรประมาณนี้บอกสุเทพยังไม่ผิดเลย วอนได้ไหมเนี่ยให้พิจารณาคดีแบบเทพเทือกนะครับเอามาเป็นโมเดลหลังจากนั้นเป็นอย่างไร หลังจากนั้นวันสองวันนายหัวชวนของผมก็ได้เดินนะครับท่านถามเดินไปไหนเดินไปกดกาแฟเองหรือเปล่าบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยเดินขึ้นศาลนะครับท่านเฮ้ยแต่มันช่างไร้เงานะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าชวนหลีกภัยของผมไร้เงานะเนี่ยไร้เงาสสครับท่านกลุ่มนายเฉลิมชัยศรีอ่อนซึ่งตอนนี้ได้ทำการยึดพรรคตามที่ประชาชนบอกออกมาหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจสส21คน22คนนั้นเนี่ยซึ่งน่าจะอยู่ตรงข้ามกับชวนหลีกภัยเฮ้ยไม่มาปรากฏตัวนะครับท่านผู้ชมให้นายหัวชวนของผมได้กระชุ่มกระชวนใจเลยเฮ้ยสำนักข่าวก็เอาไปลงนะเนี่ยชวนหลีกภัยนักต่อสู้ต่อสู้อะไรต่อสู้คดีเพื่อพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะโดนลอยแพหรือเปล่าพร้อมกันนี้ชวนยังออกมายอมรับครับท่านเนี่ยมีการกดดันให้ตัวเขาเองเนี่ยออกจากพรรคมันทำได้อย่างไรแบบนี้รู้หรือไม่เนี่ยท่านชวนของผม50 ปีก่อนเป็นอย่างไร50 ปีที่ผ่านมานี้ก็เป็นอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมไม่ได้ต่อว่านะครับท่านแต่นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติเนี่ยสสสอบตกครับท่านตามที่ป้าผัวลุงข้างบ้านวิ่งมาบอกหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจบอกว่าเนี่ยชวนหลีกภัยคือไอดอลของผมผมเลือกข้างแล้วจะอยู่ข้างท่านชวนตลอดไป50 ปีก่อนท่านเป็นอย่างไรตอนนี้ก็ไม่เป็นอย่างนั้นทำให้ชาวเน็ตงงนะเนี่ยแบบนี้คุณชวนหลีกภัยของผมเนี่ยไม่มีการพัฒนาการเลยหรือเปล่าซึ่งไม่ใช่ถนนพัฒนาการนะครับท่านผู้ชมผมก็นึกไปนึกมานึกถึงสนธิยาอีกแล้วนะครับท่านนึกไปถึงอะไรนึกไปถึงถนนพระราม2นะครับท่านผู้ชมอันนั้นก็50 ปีกว่าครับท่านไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะไม่รู้ว่าจะทำผือดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้หลังจากที่พรรคประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยออกมาโอดท้อครับท่านเสียงน้อยเหลือเกินจะเปิดซักฟอกก็ไม่ได้เว้ยเฮ้ยต้องรอก้าวไกลเคาะวันอะไรประมาณนี้ว่าจะซักฟอกหรือไม่ซักฟอกรัฐบาลอะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นจ้า มาแล้วจ้าเด็ดพี่นะครับท่านผู้ชมนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ครับท่านผู้ซึ่งเคยท้านายวัชระเพชรทองอดีตสสสอบตกอีกแล้วทำไมพรรคนี้มาสอบตกกันเยอะอย่างนี้วะเนี่ยอดีตสสสอบตกประจำประชาธิปัตย์ผู้ซึ่งเคยออกบอกมานะครับท่านตอนนี้เชื่ออย่างเหลือเกินถามมึงเชื่ออะไรนักหนาเชื่อว่ายิ่งลักษณ์อยู่ไทยแล้วนะครับท่านสาเหตุเพราะยิ่งลักษณ์ไม่โพสต์เฟซบุ๊กครับท่านโอ้ยก็เล่นล่อซะพิธีกรงงนะครับท่านผู้ชมไปไม่เป็นกันเลยทีเดียวแล้วเกิดอะไรขึ้นก็ได้เกิดการเดิมพันนะเนี่ยถ้าเกิดยิ่งลักษณ์อยู่ไทยจริงเนี่ยกูยอมจ่ายให้มึง10 ล้านนะวัชระเอ้ยไม่ใช่ยังไม่มีมึงนะครับท่านผมยอมจ่ายให้คุณ10 ล้านในกลางหน้าจอเนชั่นนะครับท่านแต่ถ้าเกิดสมมติอะไรวะเนี่ย ผมทายผิดเอ้ยผมบอกว่าผิดเนี่ยอะไรประมาณนี้เอ้ยคุณจ่ายมาให้ผมแค่ล้านเดียวหรือแสนเดียวอะไรประมาณนี้นายวัชระเพชรทองไม่กล้านะครับท่านผู้ชมกูงงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีไม่ค่อยแปลกใจแล้วว่าทำไมถึงสอบตกแล้วมันเกี่ยวอะไรกันจ้าตอนนี้ครับท่านเด็ดพี่มาอีกแล้วนะเนี่ยเพื่อไทยครับท่านฟาดกับประชาธิปัตย์แทบมุดดินกันเลยทีเดียวถามลั่นตอนพรรคเนี่ยประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลเนี่ยทำอะไรได้บ้างเท่าอะไรวะเนี่ยรัฐบาลเพื่อไทยหรือเปล่าแซะยืนยันแซะยื่นซักฟอกเนี่ยแค่แก้เกี้ยวนะครับท่านแล้วก็ปรากฏภาพนายจุรินทร์อะไรประมาณนี้เฮ้ยแล้วมันเป็นแบบนี้ได้อย่างไรนะเนี่ยเมื่อไม่กี่เดือนก่อนนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่านายหัวชวนของผมออกมาบอกเป็นในหรือเปล่านะครับท่านถามปมไหนอีกแล้วปมที่ว่าเนี่ยยอมรับนะครับว่าประชาธิปัตย์ตกต่ำเนี่ยเพราะผม50 ปีเอ้ยไม่ใช่ไม่พัฒนาการไม่เกี่ยวนะครับท่านเฮ้ยเพราะว่าอาจจะเป็นต้นเหตุจากนายจุรินทร์ด้วยหรือไม่อะไรประมาณนี้ผมก็อยากจะเดินไปห้ามเขานานแล้วห้ามไหมวะไม่ห้ามนะครับท่านให้มันตีกันนะดีแล้วโดยเพื่อไทยครับท่านซัดนั้นเนี่ยสมัยอะไรวะเนี่ยประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลเนี่ยเคยทำอะไรดีๆให้กับประเทศบ้างหรือไม่นะครับท่านเนี่ยซัดด้วยเฮ้ยประชาธิปัตย์แทบมุดดินกันเลยทีเดียวยื่นซักฟอกรัฐบาลแค่แก้เกี้ยวหลังเจอสวยื่นก่อนลั่นพูดเกินจริงระวังของเข้าตัวเย้ยลั่นครับท่านประชาธิปัตย์ตอนเป็นรัฐบาลนี้ทำได้เท่านี้หรือไม่มันทำได้อยู่แล้วเฮ้ยอันนี้ผมต้องเถียงพร้อมพงษ์นพฤทธิ์แห่งเพื่อไทยนะเนี่ยทำอะไรบ้างจ้าไข่นะครับท่านผู้ชมเขาขายกันเป็นฟองครับท่านขายกันเป็นแผงในพรรคหอกหักสักเวนี้ก็ได้ไอเดียสมองฝังชิปนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าชิปหายหรือยังครับท่านโอ้ไอเดียสุดแสนบรรเจิดเหลือเกินไอเดียอะไรจ้ะเนี่ยไอเดียไข่ไก่ชั่งกิโลนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไอเดียอีกไอเดียหนึ่งครับท่านไม่รู้ว่ามันว่างจัดหรือเปล่าเปลี่ยนชื่อตัวเงินตัวทองเป็นวรนุชนะครับท่านมันว่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวหรือไม่ในผมก็ไม่อาจแน่ใจในสมัยที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกสุดท้ายแม่ผมก็ใช้ไปตลาดลูกน้อยถามมีอะไรเจ้าคุณแม่ไปตลาดไปซื้อไข่ให้หน่อย เฮ้ยอะไรวะอ๋อผมก็เดินไปตลาดนะครับท่านผู้ชมเกือบจะนึกพล็อตไม่ออกแล้วเมื่อกี้แม่ค้าจ๋าคนละข้างๆกันกับร้านขายหน่อไม้ดองที่ผมจะไปซื้อปี๊บผมขอซื้อไข่หน่อยได้ไหม3 ขีดครึ่งนะครับอะไรประมาณนี้แม่ค้าก็แทบจะไล่ผมเลยนะเนี่ยบอกไอ้ควายไอ้ไม่ใช่โอ้ยไม่มีบอกน้องหนูมาซื้อแบบนี้ไม่ได้นะผมก็เถียงขาดใจเนี่ยประชาธิปัตย์เขาออกกฎมาแบบนี้เขาก็ไม่เชื่อนะท่านผู้ชมก็บอกว่าเนี่ยพรรคไหนคิดได้แบบนี้นี่โอ้ยไม่บ้องติดบ้างก็ ต้องควายเรียกพี่นะครับท่านผู้ชมผมก็เอ้ยแม่ค้าใจเย็นๆนะจะขายไข่ให้ผมไหมบอกไม่ขายไอ้เวนจะขายเป็นฟองฟองมึงจะซื้อไหมด้วยความที่แม่ผมใช้ไปซื้อ3 ขีดครึ่งนะครับท่านผมก็เลยไม่ซื้อนะครับท่านผู้ชมกลับบ้านมาก็โดนแม่ต่อว่าอีกว่าทำไมมึงไม่ซื้อไข่โอ้ยมันก็ทำให้ครอบครัวผมปั่นป่วนนะครับท่านผู้ชมประชาธิปัตย์นี้กูว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับพรรคมันดีครับท่านแล้วก็คนใต้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะเนี่ยประชาธิปัตย์ก็ได้ออกมาโหลั่นแล้วเฮ้ยตอนนี้คนใต้เตรียมกลับใจตาสว่างอะไรกันประมาณนี้ซึ่งผมก็เป็นคนใต้ด้วยก็นั่งมอง อันนี้ข่าวสะพัดนะครับท่านผู้ชมไม่เกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์อันนี้แฟนคลับประชาธิปัตย์บอกออกมาเนี่ยตอนนี้คนเตรียมกลับใจยังไงวะพี่เนี่ยกลับใจจะมาเลือกประชาธิปัตย์นะในเลือกตั้งซ่อมนะน้องน้องคอยดูนะเนี่ยคอยดูนะน้องเนี่ยเดี๋ยวตอนเลือกตั้งซ่อมเนี่ยนครศรีธรรมราชนะถามทำไมพี่เนี่ยประชาธิปัตย์จะกลับมาชนะอะไรประมาณนี้เพราะอะไรพี่เชื่อแบบนั้น เพราะว่าเขาบอกคนใต้กลับใจแล้วนะครับท่านผู้ชมกูก็งงครับท่านเป็นคนใต้เหมือนกันแต่ก็ไม่เคยเลือกพรรคหอหักสักเวนนี้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ว่าใช่เนี่ยถ้าผมอยู่นครศรีธรรมราชผมก็จะต้องเลือกประชาธิปัตย์นะครับท่านโดยมีพรรคในดวงใจอยู่ 2-3 พรรคเฮ้ยอยากจะเห็นชาตินี้สักทีนะครับท่านผู้ชมก่อนที่จะชีวาวายไป แต่ยังชีวาวายไม่ได้นะครับท่านวันก่อนยมบาลผู้ควบคุมกระทะทองแดงและต้นงิ้วนั่นเนี่ยเรียกผมไปสอบสัมภาษณ์ปรากฏว่าสอบไม่ผ่านเฮ้ยยมบาลเลยยังไม่ได้เรียกตัวลงไปบอกว่าเนี่ยอยากจะเห็น2อย่างก่อนที่จะอะไรนั้นไปนะครับท่านผู้ชมก่อนที่ผมจะแก่ไปตอนนี้อยากจะเห็นอะไรหนึ่งอยากจะเห็นหมอว่าลงได้โผล่หัวกระบาลเข้าสภาอีกสักครั้งในชีวิตนะครับท่านผู้ชมและสองล่ะจ้าอยากจะเห็นประชาธิปัตย์เลือกตั้งชนะเป็นอันดับ1หรืออันดับ2ก็ได้แล้วจะมีวันได้เห็นไหมจ๊ะมันต้องมีอยู่แล้วล่ะเนี่ยเพราะอะไรเหรอเพราะตอนนี้เอสุชัชวีนะครับท่านผู้ชมแห่งประชาธิปัตย์ครับท่านได้ออกมาคุยโวนะเนี่ยตอนนี้ประชาธิปัตย์เว้ยเฮ้ยต้อง rebrand ใหม่นะเนี่ยวอนได้ไหมประชาชนช่วยกันหน่อยถามช่วยกันอะไรช่วยกันให้อะไรวะเนี่ยกลับมาทำให้ประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมกลับมายิ่งใหญ่เทียบชั้นแชมเปี้ยนชิพพรีเมียร์ลีกอะไรประมาณนี้ผมก็เข้าไปส่องดูไอ้ห่าเอ้ยพรีเมียร์ลีกหรือว่าบอลอบตอบจอะไรวะเนี่ยซึ่งมันก็เทียบกันไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรล่ะจ๊ะเพราะบอลอบจอบตอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้เขาก็พัฒนาการไปไกลแล้วประชาธิปัตย์เป็นอย่างไรประชาธิปัตย์ก็ไม่รู้ว่าเป็นแบบที่นายราเมศเอ้ยไม่ใช่นายนิพิษบอกหรือเปล่า50 ปีก่อนเป็นอย่างไรท่านชวนของผม50 ปีผ่านมาก็ยังเป็นแบบนั้นมันไม่พัฒนาการเลยหรือไม่นายนิพิษพูดแบบนี้ได้อย่างไรอ๋อไม่ใช่นะท่านผู้ชมคงอาจจะหมายถึงความดีครับท่านเพราะชวนหลีกภัยของผมเป็นคนดีและเป็นคนดีได้อะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผมก็ยังงงอยู่ตอนนี้ ก็ต้องจับตามองไปตรงนั้นก็ไปเทมไปแพมบอกชาวบ้านไปตรงนี้ก็ไปบอกชาวบ้านตัวไปต้องไม่โกงนะฮะ แล้วก็มีข่าวสะพัดนะครับท่านซึ่งผมไม่เชื่อนะเนี่ยได้มีอะไรวะเนี่ยคนบ่าวสาวนะครับท่านผู้ชมที่นครศรีธรรมราชซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะอันนี้เป็นเรื่องโกหกถามทำไมเหรอจ๊ะเชิญนะครับท่านผู้ชมเชิญชวนถามเชิญชวนไปนอนขวางหนามบินหรือเปล่าบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยเชิญชวนหลีกภัยไปให้พรบ่าวสาวแล้วเกิดอะไรขึ้นอันนี้ชาวบ้านแจ้งเข้ามานะครับท่านผมก็บอกอย่าไปเชื่อนะข่าวไม่จริง ขึ้นไปบนเวทีไล่เกิดอะไรขึ้นต่อ รู้สึกว่าจะลืมการให้อะไรวะเนี่ยพรบ่าวสาวนะครับท่านผู้ชมมีข่าวสะพัดเข้ามาถึงหูผมนั่นเนี่ยโอ้ยขึ้นไปด่าทักษิณยิ่งลักษณ์อะไรประมาณนี้ว่าอย่าไปเชื่อนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมมาเล่าให้ฟังว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านติดตามต่อไปไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวสนธิญาโล่ร้องเอาผิดเพจสุขชาวบ้านล้อเลียนเสียดสีก่อสร้างถนนพระราม 2สอทำให้เสียชื่อเสียงต่างประเทศนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีนะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปอย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวแต่ที่แน่ๆนะครับท่านผู้ชมหลังจากนายสนธิญาสวัสดีนี้วันนี้ไม่รู้จะได้ค่าน้ำมันหรือเปล่านั้นไม่มีเขียนรายงานในตอนนี้ครับท่านเหมือนกับชวนหลีกภัยของผมเลยยังไม่ได้รับรายงานครับสมัยยิ่งลักษณ์เราไม่ได้งบทำถนนเลยนะเนี่ยอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้บ้านนายหัวชวนของผมนั้น ถนนผ่านบ้านยังเป็นดินลูกรังหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจขอบคุณรัฐบาลประยุทธ์นะถามขอบคุณทำไมให้งบทำถนนอะไรประมาณนี้ไม่เหมือนยุคยิ่งลักษณ์เราไม่ได้งบทำถนนเลยแพร่มไปเรื่อยนะครับท่านก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมปัญหาแล้วทีนี้ออกเจอแล้วเนี่ยหลังจากครับท่านสะพัดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวทักษิณชินวัตรเตรียมเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนะครับท่านผู้ชมบินกลับเชียงใหม่ 14-16 มีนาคมนี้ภูมิธรรมแห่งเพื่อไทยวอนอย่าคิดเยอะแต่ตอนนี้ก็มีคนคิดเยอะนะครับท่านเฮ้ยทำไมมันคิดเยอะแต่ว่ามันสวนทางกับม็อบที่มาชุมนุมว่าเนี่ยโดยม็อบคปท.คิดเยอะนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่คนนั้นเยอะเหลือเกินกันเลยทีเดียวแต่เยอะที่ว่านี้ไม่ใช่จำนวนนะครับท่านแต่เป็นจำนวนอายุครับท่านที่เยอะเหลือเกินเยอะเหลือเกินแล้วได้อะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยม็อบคปท.หลังจากที่เมื่อวานนี้ช่วงประมาณบ่าย 2 โมงนั้นได้โล่ทำการบุกโรงพักนะครับท่านผู้ชมปมไปโวยนะเนี่ยตอนนี้ทรัพย์สินม็อบโดนอะไรวะเนี่ยทำลายนะครับท่านแล้วเราก็มานั่งนึกอีกแล้วทรัพย์สินในม็อบมึงจะมีอะไรบ้างวะเนี่ยคนขับรถผ่านไปแถวนั้นยังไม่กล้าไปติดไฟแดงยังไม่กล้าไปจอดรถติดหน้าม็อบมันเลยมาแล้วจ้าคปท.ครับท่านม็อบกับพีคนมีไม่ถึงร้อยนะเนี่ยยิ่งกว่าคนคอยรถเมล์ครับท่านคนต่อคิวจ่ายเงินมินิมาร์ทแถวบ้านผมยังเยอะกว่าเลยนั้นเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคปท.ครับท่านผู้ซึ่งอ้างตัวว่าเป็น อะไรวะเนี่ยคณะนักศึกษาแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศแต่ละคนนี้ก็หน้าแก่ๆทั้งนั้นนะครับท่านไม่รู้ว่าเป็นเด็กนอกหรือเปล่านอกอะไรจ้ะเนี่ยนอกรั้วโรงเรียนคปท.เล็งยื่นอุทธรณ์พักโทษทักษิณแล้วก็โวยบินไปเชียงใหม่เนี่ยมันจะทำให้เป็นเรื่องยุ่งนะครับท่านผู้ชมจึงต้องได้อะไรวะเนี่ยจึงตั้งข้อสังเกตว่าการที่ทักษิณเดินทางไปครั้งนี้เพื่อกระชับอำนาจของมวลชนเสื้อแดงหรือไม่เพราะว่าจะมีมวลชนออกมาต้อนรับขับขานว่าจะออกมาต้อนรับทักษิณเป็นอย่างดีเรารับไม่ได้คนมันเยอะกว่าม็อบเราเว้ย ไม่มีในนี้แต่น่าจะจริงนะครับท่านผู้ชมหรือไม่นะครับท่านเนี่ยโวยนะเนี่ยทักษิณบินไปเชียงใหม่จะต้องมีคนออกมาต้อนรับทักษิณเป็นอย่างดีซึ่งกรมคุมประพฤติต้องควบคุมเรื่องนี้ให้ดีแล้วจะได้อะไรไหมจ๊ะไม่ได้อะไรเลยนะก็ท่านผู้ชมดูแล้วตอนนี้จุดไม่ปังครับท่านแม้จะผูกกระแสนั้นเนี่ยเฮ้ยก็กูต้องเป็นของไทยอะไรประมาณนี้นะก็ท่านผู้ชมแล้วมันได้คนมาเติมเพิ่มไหมจ๊ะยังไม่ได้นะครับท่านชวนประชาชนทั้งหลายผูกรองเท้าเชือกรองเท้าแล้วได้อะไร เอ้ยก็ให้ไปร่วมที่ม็อบกบทใครไม่ไปไม่ใช่พวกกันนะครับท่านหยุดสักทีเถิดไอ้พวกไทยเฉยอย่าเที่ยวนอนอยู่บ้านแล้วถ้านอนอยู่บ้านล่ะจ๊ะก็ add ไลน์ Nut View ช็อปสั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเสมอครับท่านขอบคุณทุกท่านที่มารับชมจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน